สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเพิ่มแรมโทรศัพท์นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมแอป Manager นะครับ Pro เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ เข้าไปนะครับ วิธีง่ายๆครับทำไม่ยาก นี่ครับ ใครที่ไม่ได้ติ๊กก็ติ๊กไว้ด้วยนะครับ Search on Bluetooth นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ ให้เรากด Confirm นะครับกดเข้าไป แล้วก็มาที่ตัวที่2นะครับ นี่ครับตัวนี้ แล้วก็ นี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับอะไร Snapfire ครับ Snapfire เข้าไปเลยครับ มาแล้ว ช่องแรกครับไม่ต้องไปพิมพ์อะไรเลยครับปล่อยให้อย่างนี้แหละครับ เราก็แค่ต้องการ ต้อง เลือกแรมที่จะเพิ่มนะครับ ถ้าเกิด2กิก หรือกิกเดียว ถ้าเอา2กิกก็ กด confirm นะครับ แต่ผมไม่กดนะ อันที่ผมทำไปมันจะหาย เมื่อเรากด confirm เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะโหลดอยู่สักพักหนึ่ง นานอยู่นะครับประมาณ10 นาที ถ้าเพิ่มเยอะถ้า เอา2กิกนี่นานนะครับ10 นาที กิกหนึ่งก็ประมาณ 5-6 นาที ครับ เมื่อมันโหลดเสร็จแล้วให้เรา นี่นะครับ มันจะไม่เพิ่มเข้ามาที่แรมมือถือนะครับ มันจะไม่เข้ามาตรงนี้มันจะ เดี๋ยวผมจะให้ดู มาแล้ว มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าอะไร นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็มีอะไรบ้าง นี่มีรูทมีอะไร นี่ครับเราต้องมาดู ที่นี่นะครับเข้าไปในการ์ดเลยครับ นี่ มาแล้ว เลื่อนลงเลื่อนลง น่าจะอยู่ล่างสุดเลยครับเราเลื่อนลงมาล่างสุด นี่ครับ2กิกนี่ครับ ที่ติ๊กสีฟ้าๆไว้ครับ มันจะเป็นไฟล์ไม่สามารถเปิดได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ สำหรับวิธีเพิ่มแรมนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรครับแค่นี้ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ต่อเพื่อนๆพี่ๆก็ กดติดตามด้วยนะครับเผื่อ จะให้ผมบอกอะไร สอนอะไร เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ